จิตกรออนแอร์
ไม่หมูแน่ เพราะว่า หมูเนี่ยไม่ได้คืนเดียวโต
ค่ะ
ตอนนี้ปัญหาคือขาดแคลนจริงๆมันก็เลยดึงราคาในตลาดให้สูงขึ้น
ค่ะ
และพอเนื้อหมูสดราคาสูงขึ้นมันกระทบเป็นลูกโซ่ไปถึงการขายอาหารนะครับเอาง่ายๆที่สุดก็คือว่าประเทศนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวหมูอยู่กี่ร้าน
โอ้เยอะแยะค่ะ
นั่นแหละกระทบไปถึงต้นทุนของผู้ประกอบการ
ตอนนี้ขอขึ้นราคาแล้วด้วย
ซึ่งถ้าขึ้นไม่ได้ก็จะต้องลดปริมาณ
ค่ะค่ะ
นะซึ่งพอลดปริมาณคนก็ไม่อยากกินถูกไหมครับ
อืมอืม
ยังไม่รวมถึงร้านตามสั่ง
ค่ะ
ที่ต้องมีกะเพราหมูราดหน้าผัดซีอิ๊ว
ต้องมีแน่นอนต้องมีหมูติดไว้อยู่ด้วย
เยอะแยะอีกมากมายหลายเมนูและยังลามไปถึงลูกชิ้นหมู
ค่ะ อ๋อใช่หมูปิ้ง ค่ะ
เยอะมากครับแล้วอย่าลืมว่าธุรกิจเล็กๆพวกนั้นคือตัวหล่อเลี้ยงชีวิตคน คนจำนวนไม่น้อยตกงานเนี่ยขายหมูปิ้ง
ค่ะ
ให้พอมีรายได้เข้าบ้านบ้างนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงต้องระวัง
ค่ะ
เราจึงเห็นว่าฝ่ายค้านรีบเลยเห็นไหมครับที่จะออกมาย้ำหมุดตรงนี้แล้วก็จะไม่มีใครต่อว่าเขาได้เพราะเขาพูดแทนเสียงแห่งความเดือดร้อนของประชาชน
อืมอืม ก็คนเดือดร้อนค่ะ
ยกเว้นว่าเขาโอเวอร์
ค่ะ
อันนั้นก็น่าหมั่นไส้นิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะพูดเพื่อประโยชน์ของประชาชนพูดเถอะ
ค่ะ
และยิ่งคุณเป็นฝ่ายค้านคุณยิ่งต้องพูดแต่ในการพูดอย่าหยุดแค่พูดเหมือนที่ชาวบ้านพูด
อืม อืม
คุณต้องศึกษาข้อมูลมาแล้วมาทำให้สังคมเข้าใจให้ได้
ค่ะ
ว่ากระทรวงเกษตรก็ดีกระทรวงพาณิชย์ก็ดีหรือรัฐบาลก็ดีเนี่ยไปกระทำการประมาทเลินเล่อผิดพลาดที่ตรงไหนจึงทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วประชาชนเป็นผู้แบกรับผลกระทบของมันนั่นจึงจะเรียกว่าฝ่ายค้านที่มีสติปัญญาอย่าเป็นแค่ฝ่ายค้านที่มีจริตมารยาเท่านั้น
อืม อืม ค่ะ อืม อย่ามาเอาแต่ประเด็นทางการเมือง
คือถ้ามึงพูดได้เท่าอีเจ้ที่ตลาดเนี่ยก็เอาอีเจ้มาเป็นโฆษกพรรคเถอะมึงจะเป็นโฆษกทำเตี่ยอะไรปัญญาแค่นี้
เออ ค่ะ
ชาวบ้านก็พูดเองก็ได้ในโซเชียลมีเดียลั่นระงมไปหมด
คนเขารับทราบได้
แต่เมื่อเราเป็นพรรคการเมือง
ค่ะ
เราต้องมีภูมิรู้และทำการบ้านให้หนักกว่าชาวบ้าน
อืม
เพื่อที่จะทำให้ชาวบ้านเข้าใจได้ด้วยว่าปัญหามันเกิดจากอะไรและถ้ามันเป็นความผิดพลาดของรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วยที่กำกับกรมปศุสัตว์เราก็จะได้ตำหนิถูกคนและฟ้องร้องต่อประชาชนว่าจงช่วยกันตำหนิเขาเพราะเขาไปบกพร่องที่ตรงนี้หรือเขาไปรู้เห็นเป็นใจให้รายใหญ่ได้ประโยชน์จากตรงนั้นตรงนี้ศึกษาให้มากแล้วพูดอย่างคนที่ศึกษาแล้ว
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
อย่าพูดอย่างอีเจ้อีลุงอีป้าซึ่งเรามีทั้งแผ่นดินแล้วที่จะพูดอย่างนั้น
เออ แล้วอย่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองเนี่ยควรออกมาพูดไหมคะ
ก็ควรพูดนะ
อืม
ราเมศนี่ไม่ควรแค่ตอบโต้สรรพจน์อ่ะ
ค่ะ
ควรจะต้องอธิบายว่าปัญหามันเกิดจากอะไร
ค่ะ
นะหรือว่าจริงๆแล้วมันอยู่ในกำกับของพรรคชาติไทยพัฒนา คุณประภัสร์โพธสุทน
อืม
กำกับกรมปศุสัตว์
อ๋อ
ซึ่งรัฐมนตรีเฉลิมชัยกำลังติดตามเรื่องนี้ที่จริงติดตามมาตลอดเลยก็ว่าไปสิ
อ๋อ
นะคือสัณหพจน์มันเป็นแค่ขี้ฝุ่นขี้ตีนอ่ะ มันก็พูดเพื่อให้นายเห็นมันและพูดเพื่อให้ประชาธิปัตย์แพ้เลือกตั้งซ่อม
อ๋อ อ๋อ
นี่ตัวเองก็พลัดหลงไปเล่นในเกมเดียวกับเขาแล้วตอบโต้มันก็ต้องตอบโต้ให้มันมีน้ำหนักมากกว่านี้ตรงที่อธิบายได้ว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจปัญหานี้เราแก้ไขมาโดยตลอดแต่มันติดที่ตรงนั้นมันมีปัญหาที่ตรงนี้และเรากำลังทำอย่างนี้อยู่ต้องอธิบายให้มันหมดจดแบบนี้มันถึงจะเปี่ยมราคาของความเป็นโฆษก
อ๋อ เออ ค่ะ อืมอืม อืม เอออย่าไปตอบโต้อย่างเดียวนะคะอ่ะส่วนเรื่องหมูแต่อาจจะไม่หมูเนี่ยนะคะ
พรรคร่วมรัฐบาลใช่ฮะ มันจะล้มรัฐบาลเอานะ
โอ้เป็นไปได้นะเพราะว่าเรื่องนี้มันแบบปากท้องอ่ะ
เพราะว่า เห็นไหมอีพลังประชารัฐก็รีบโทษประชาธิปัตย์
โอ
อีประชาธิปัตย์ก็หงุดหงิดหลายเรื่องแล้วนะกับพลังประชารัฐเนี่ย
้ เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่แล้วมันต้องมาทวงถามมารยาททางการเมืองตลอดเลยเนี่ยนะคะแต่สถานการณ์ตอนนี้
เดี๋ยวเถอะ
มันล่อแหลมมากนะคะทางด้านของการเมืองเนี่ยมันก็อาจจะมีผลทำให้เรื่องหมูหมูเนี่ยอาจจะไม่หมูก็ได้นะคะวันนี้ในคอลัมน์เจาะประเด็นร้อนโดยขุนเกษตรพิเรนค่ะอยู่ในคมชัดลึกนะคะ
ครับ ท่านขุนนี่สมญาแปลก
ชื่อชอบมากเลยค่ะขุนเกษตรพิเรนนะคะแต่เรื่องที่ท่านเขียนไม่พิเรนนะคะ
ครับ
เรื่องของหมูแพงเรื่องหมูหมูพูดเบาๆก็เจ็บมีอะไรไม่บอกประชาชนบ้างนะคะคุณขุนเกษตรพิเรนบอกว่าไม่อาจนิ่งนอนใจได้อีกต่อไปต่อสถานการณ์หมูแพงหมูหายไปไหนทำไมหมูแพงมีโรคระบาดหมูโรค อหิวาแอฟริกาในหมู
โอ้คุณหญิงเขาตกใจกันทั้งสามคนเลย
รัฐบาล โอ้เขาเข้าใจหารูปเนาะ ฮะ
<laughs>
พลเอกประยุทธ์นี่ตกใจสุดเลยอะค่ะนะคะ
ใช่คมชัดลึกทุนเก่งมาก
<laughs> แล้วรัฐบาลมีอะไรที่ยังไม่บอกประชาชนอีกหรือเปล่านะคะ ขุนเกษตรพิเรนจำเป็นต้องเจียระไนต้นตอประเด็นร้อนที่กำลังเป็นปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนรวมถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูหากปล่อยไว้ไม่ตีแผ่กันบ้างบอกได้เลยจะเป็นปัญหาระดับชาติลามถึงรัฐบาลที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกค่ะดีไม่ดีรัฐบาลลุงตู่อาจจะเป็นไปเพราะปัญหาหมูที่ไม่หมูนี่แหละ ขอเริ่มกลางตัวเลขการส่งออกหมูในรอบ 2-3 ปีมาเป็นหัวนำในการวิเคราะห์นะคะปี 63 ค่ะมูลค่าการส่งออกนะคะสุกรมีชีวิตมูลค่า 15,862 ล้านบาท 2,424,064 ตัว 750,061 ตัน ตลาดส่งออกสำคัญเชิงมูลค่าคือกัมพูชา 61.49% เวียดนาม 25.8% ลาว 9.9% แล้วก็เมียนมา 3.0% สุกรแช่เย็นแช่แข็งมูลค่า 3,274 ล้านบาท 26,337 ตัน ตลาดส่งออกสำคัญเชิงมูลค่าคือฮ่องกงค่ะ 97.3% กัมพูชา 1.1% แล้วก็เมียนมา 0.5% ทีนี้มาดูตัวเลขมูลค่าการส่งออกของปี 64 นะคะ มันเป็นตัวเลขที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าถ้าเป็นสุกรมีชีวิตช่วงมกราคมถึงพฤศจิกายน 64 มูลค่าเนี่ยอยู่ที่ 1,186 ล้านบาท ตลาดส่งออกสำคัญได้แก่กัมพูชา 49 43.97% เวียดนาม 41.24% เมียนมาลาวและฮ่องกง เนื้อสุกรสดแช่เย็นแช่แข็งมกราคมถึงพฤศจิกายนมูลค่า 1,656 ล้านบาท ตลาดส่งออกสำคัญคือฮ่องกงค่ะ 96% เลยนะคะ เกือบ 97% แล้วก็มีเมียนมาลาวแล้วก็กัมพูชา มองชัดๆนะคะ ปี 63 เนี่ยส่งออกไป 15,000 ล้าน 2,400,000 ตัว ตอนนั้นเนี่ยสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติจัดงานขอบคุณกระทรวงเกษตรเลยค่ะ แล้วก็มีการมอบโล่กับรัฐมนตรีเฉลิมชัยมาแล้ว เมื่อ 24 ธันวาคมปี 63 เพื่อแสดงความขอบคุณที่ไทยปลอดโรค ASF เป็นปีที่วงการเลี้ยงหมูส่งออกกันคึกคักมากนะคะ แต่ถ้ามาดูตัวเลขมันเกิดอะไรขึ้น ตัวเลขจาก 2.4 ล้านตัวเนี่ยนะคะ เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่เองนะคะ พอปี 64 เนี่ยจากมกราคมถึงพฤศจิกายนส่งออกได้เพียง 7,100 ล้านค่ะ ตัวเลขนี้ชัดๆก็คือไม่มีหมูส่ง หมูเริ่มน้อยลง ในประเทศราคาก็ขยับขึ้น การส่งออกทั้งหมูมีชีวิตและเนื้อหมูลดลงปีที่แล้วครึ่งหนึ่ง สุดท้ายวิธีการแก้ปัญหาของรัฐ บอกว่าเหมือนเด็กเล่นขายของ ต้องสื่อสารแบบตรงไปตรงมาแบบนี้แหละ ถึงไม่ห้ามส่งออกก็ไม่มีหมูในระบบอยู่แล้ว หมูเลี้ยงกันเกือบปีถึงจะจับขายอ่านแนวทางการแก้ปัญหาของรัฐแล้วถามคนเลี้ยงหมูส่ายหัวกันทั้งนั้นค่ะ จะฟาร์มเล็กฟาร์มกลางฟาร์มใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารัฐแก้ไม่ตรงจุด ที่สำคัญปัญหานี้จะยาวนานอย่างต่ำอีก 2 ปีค่ะ คุณขุนเกษตรพิเรนบอกว่าแกไปคุยกับเจ้าของฟาร์มขนาดใหญ่ที่มีฟาร์มที่ทั้งลาวเวียดนามแล้วก็ไทย ที่ลาวเนี่ยโดน ASF เจ็บหนักเลยนะคะ แต่โชคดีที่ไทยกับเวียดนามรอด ก็เลยถามว่าฟาร์มที่เมืองไทยรอดได้ยังไง ทางเกษตรกรคนนี้ที่เป็นเจ้าของฟาร์มก็บอกว่าฟาร์มที่ยังคงอยู่เนี่ยเขามีระบบการตรวจสอบภายในที่เคร่งครัดค่ะ อย่างที่ฟาร์มของเขาต้องซื้อเครื่องตรวจเชื้อ ASF ประจำที่แลบส่วนตัว พอมีหมูป่วยหรือแสดงอาการเบื่ออาหารต้อง swab น้ำลายเขามาตรวจ swab เหมือนคนไทยตรวจโควิดเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้เดือนหนึ่งประมาณ 6-7 แสนบาท ส่วนตัวเครื่องที่ตรวจก็ร่วมล้านนะคะ และต้องมีประจำอยู่ 2 เครื่องเผื่อเวลามีเคสตรวจเยอะ น้องๆที่ทำตรงนี้เบิก OT กันเพลิน บางครั้งต้องตรวจกันถึงเที่ยงคืน ก็เลยถามว่าแล้วเรื่องที่ไทยเจอ ASF เนี่ยจริงหรือเปล่า เขาก็บอกว่าจริงยิ่งกว่าจริง แต่เขาปิดเอาไว้ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออก เรามีการส่งหมูแช่เย็นไปฮ่องกง แต่คนทั้งโลกเขารู้ว่าเรามีระบบการเราเนี่ยมีการระบาดของ ASF นโยบายภาครัฐตอนนี้ที่ออกมาถือว่าแก้ปัญหาได้ตรงจุดไหม เขาก็บอกว่าตอบยังไงดีอะที่พาณิชย์ประกาศห้ามส่งออก เพื่อหมูในประเทศจะอ่อนตัวลง ตอนนี้มันไม่มีส่งออกแล้วอะค่ะ 1 คือราคาของเราสูงกว่าเพื่อนบ้าน 2 คือเรามีปัญหาเรื่องโรคระบาดก็เลยไม่มีใครซื้ออยู่แล้ว แล้ว 2 ปีหมูจะกลับมาเป็นปกติหรือเปล่า เพราะว่ารัฐมนตรีช่วยประพัฒน์โพธสุธนบอกว่าเดี๋ยว 3-4 เดือนจัดการได้เดี๋ยวหมูโต หมูก็เข้ามาสู่ตลาดนะคะ <laughs> ทางทีนี้ทางคุณประสิทธิ์อุปนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรภาคอีสานเขาบอกว่า2 ปียังไม่รู้จะกลับมาปกติหรือเปล่าเพราะว่าฟาร์มหมูเจอกันหนักมากเพราะว่ารัฐปกปิดเรื่องของ ASF เขาบอกว่า2 ปีผมยังว่ายากเลยผมอยากเปรียบเทียบกับเวียดนามเพื่อจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเวียดนามเนี่ยเกิดปัญหาก่อนเรา3 ปีเขาก็ไม่มีประสบการณ์มาก่อนทำให้ภาครัฐประกาศว่าเกิด ASF ในประเทศรัฐก็ต้องเข้าไปควบคุมและทำลายชดเชยให้กับผู้เลี้ยง 70% แต่การเสียหายก็ขยายตัวต่อไปจนหมดเงินเป็นหมื่นๆล้านสุดท้ายรัฐแบกรับไม่ไหวต้องยอมถอยค่ะไม่เข้าไปแทรกแซง นี่จึงอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่พี่ไทยเราปิดข่าวราคาเนื้อหมูตอนนั้นพุ่งไปประมาณ300กว่านะคะนายกเวียดนามออกทีวีขู่แล้วขู่อีกแต่ก็ไม่มีใครสนใจสุดท้ายก็ต้องประกาศนำเข้าหมูมีชีวิตจากไทยเข้าไปเวียดนามช่วงนั้นเนี่ยผู้เลี้ยงหมูคนไทยมีความสุขมากค่ะเพราะว่าต้นทุนมันต่ำนะคะแล้วไทยส่งหมูพันเข้าไปเวียดนามหลายหมื่นตัวจะถึงแสนตัวเขาบอกว่าถ้าไม่รุนแรงจริงๆกรมการค้าภายในคงออกมาขอร้องให้ตรึงราคาเหมือนกับเช่นที่ทุกครั้งที่ผ่านมาแล้วผู้เลี้ยงรายย่อยเหมือนกับโดนสึนามิกวาดออกจากระบบเกลี้ยงรายใหญ่หลายจังหวัดที่เคยเป็นยักษ์ใหญ่ระดับประเทศต้องปิดกิจการประกาศขายฟาร์มใช้หนี้เมื่อเกิดในฟาร์มไหนปศุสัตว์จะเข้าไปล็อกไม่ให้เคลื่อนย้ายแล้วขุดหลุมฝังทั้งเป็น ส่วนในไทยค่ะในย่านนี้เขาบอกมองดูแล้วไม่มีประเทศไหนที่มีศักยภาพที่สามารถส่งหมูมาให้กับไทยได้ซึ่งต่างจากเวียดนามที่เขาสามารถจะนำเข้าหมูจากไทยเนี่ยไปแก้วิกฤตเขาได้แต่สำหรับเราตอนนี้เนี่ยเพื่อนบ้านเราโดนเรื่องโรคนี้กันหมดนะคะเราจึงไม่สามารถที่จะหาหมูนำเข้าเนี่ยมายังประเทศไทยได้แล้วถ้าหากว่านำเข้าหมูพันธุ์จากยุโรปอเมริกาหรือแคนาดาตัวละแสนกว่าบาทถามว่าฟาร์มที่เกิดการเสียหายแล้วจะมีความสามารถนำเข้าได้อย่างไรนะคะเขาบอกว่าความเห็นของเขาเนี่ยเรื่องนี้น่าจะอีกยาวเลยล่ะค่ะส่วนเรื่องของยักษ์ใหญ่ได้ประโยชน์ก็มีการพูดถึงเหมือนกันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไปเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนหรือเปล่า ผู้เลี้ยงรายนี้ก็บอกว่าจริงๆเขาก็เจ็บหนักเหมือนกันเขาเนี่ยเป็นผู้เลี้ยงตัวจริงมีฟาร์มอยู่3ประเทศไทยลาวและก็เวียดนามที่ลาวเนี่ยฟาร์มเขาโดนเสียหายร่วม100 ล้านแต่เวียดนามและไทยยังโชคดีที่รอดไม่รู้จะโชคดีอีกนานแค่ไหนปัญหาใหญ่คือต้นทุนในการป้องกันโรคที่สูงมากพนักงานต้องถูกกักตัวในฟาร์มต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อจูงใจให้เขารวมทั้งอาหาร3มื้อตนขึ้นฟาร์มใหม่ที่นครพนมเป็นฟาร์มใหญ่ลำดับต้นๆของไทยลงทุนไปแล้วหลายร้อยล้านแต่หาหมูแม่พันธุ์เข้ายังไม่ได้เพราะว่ายักษ์ใหญ่ก็โดนไปหนักเหมือนกันแปลว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยเดือดร้อนหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นรายเล็กหรือว่ารายใหญ่ค่ะ
ฟังดูแล้วเนี่ยบางทีก็นึกสงสัยว่าภาครัฐตามทันข้อเท็จจริงหรือไม่ พอฟังตัวเกษตรกรผู้เลี้ยงอธิบายเนี่ยเรารู้สึกเหมือนฝ่ายบริหารของรัฐเนี่ยตามปัญหาจริงๆไม่ทัน
อืม
และฟังดูก็คือว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะฟื้นได้ในเวลาอันรวดเร็ว
ค่ะ
เพราะมันมีตั้งปัญหาตั้งแต่ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะกว่าหมูจะโต
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนที่สูงตัวโรคที่ไม่รู้ว่าจัดการได้หรือยังนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และเดี๋ยวจะตรุษจีน
ใช่
คุณโดนสวดละงมแน่
หนักเลยค่ะ
ยิ่งกว่าสวดหาบรรพบุรุษอีก
หนักมากค่ะ
นะ รัฐบาลโดนหนักแน่แล้วมันก็จะสบช่องให้ฝ่ายค้านเร่งรีบขอเปิดอภิปรายเป็นการทั่วไป
โอ
โดยไม่ลงม้ติแล้วก็เอาความเดือดร้อนของประชาชนมาสาดใส่รัฐบาลซึ่งถ้าไม่มีคำอธิบายที่ดีพอก็จะเป็นแผลติดตัวไปทั้งพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็นายกรัฐมนตรี
ใช่ ค่ะคอลัมนิสต์อีกคนหนึ่งเนี่ยตั้งคำถามเอาไว้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ใหญ่มากครับ
ลุงจะฝากความหวังเอาไว้ที่จุรินทร์กับเฉลิมชัยได้หรือเปล่า
เฉลิมชัยกับจุรินทร์ก็จะฝากความหวังกับลุงได้ด้วยหรือเปล่า
ต้องดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะคอลัมน์ข่าวปนคนคนปนข่าวที่ผู้จัดการออนไลน์ค่ะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดถึงนะคะบอกว่าตอนนี้เรื่องหมูแพงเนี่ยในความรับผิดชอบทั้งของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กระทรวงเกษตรในการกำกับดูแลของพรรคประชาธิปัตย์จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคและเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคกำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนักค่ะเพราะว่าตอนนี้เรื่องหมูหมูเอาเข้าจริงอาจจะไม่หมูอย่างที่คิดนะคะยังมีเรื่องของการปกปิดข้อมูลโรคระบาดของ ASF ข้อมูล Insight ในวงการผู้เลี้ยงหมูที่รู้กันมานานแล้วแต่กรมปศุสัตว์กับกระทรวงเกษตรกลับบริหารจัดการแบบซุกขยะเอาไว้ใต้พรมซุกไปซุกมาหมูมันก็ตายเป็นเบือจนปัญหาทุกอย่างมันปูดขึ้นปริมาณหมูออกสู่ตลาดน้อยลงทำให้กลไกราคาขยับสูงขึ้นเรื่อยๆจริงอยู่ว่าแม้รัฐบาลจะมาบอกปัดไม่ได้ปกปิดปิดบังข้อมูลโรคระบาดและก่อนหน้านี้ออกมาตรการเฉพาะหน้าในการแก้ปัญหาหมูแพงระยะเร่งด่วนห้ามส่งออกหมูมีชีวิตช่วยเหลือราคาอาหารสัตว์ไม่เก็บค่าธรรมเนียมในการนำเข้าจัดสินเชื่อเกษตรของพิเศษของธนาคารธกส.ให้เกษตรกรกลับมาเลี้ยงหมูใหม่ที่กล่าวมาแล้วต้องย้อนกลับมาที่เดิมคือเมื่อโรคระบาดยังแก้ไม่ได้หรือไม่ได้แก้จะให้เลี้ยงหมูใหม่แล้วเกษตรกรที่ไหนจะกล้ากลับมาเลี้ยงก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ
อืม ครับ
ว่ากันว่าที่ผ่านมากรมปศุสัตว์ไม่ยืนยันว่ามีอหิวาแอฟริกาหมูระบาดในไทยเพราะหากมีการติดโรคต้องทำลายทิ้งทันทีค่ะเกิดผลกระทบต่อทั้งผู้เลี้ยงและเสี่ยงต่อการที่ผู้บริโภคจะไม่เชื่อมั่นที่จะกินหมูจึงละล้าละลังที่จะแก้ไขดังที่วีรวัฒน์ภัทรศักดิ์กำจรอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์ฟันธงลงไปว่าปรากฏการณ์ราคาเนื้อหมูแพงในขณะนี้สาเหตุหลักเป็นเพราะเกิดโรคระบาดในหมูจนทำให้หมูล้มตายเป็นจำนวนมากอาจเทียบเคียงกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมาคือโรคระบาดที่เกิดขึ้นในวัวหรือว่าโรค lumpy skin หรือว่า LSD แหละค่ะการเกิดโรคระบาดในหมูสะท้อนถึงประสิทธิภาพและการวางมาตรการรองรับที่อาจไม่ดีพอ ของกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตร อาจารย์วีรวัฒน์ชี้ว่าเหตุการณ์นี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังหรือมีอะไรซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่าแต่ณจุดนี้คงเป็นเรื่องยากที่จะกลับไปแก้ที่โครงสร้างหรือกลับไปป้องกันตั้งแต่แรกที่น่าสนใจก็คือปีที่ผ่านมาผู้บริหารของกรมปศุสัตว์ได้สัมภาษณ์ว่าประเทศไทยไม่มี ASF ในหมูอย่างแน่นอนแต่ผลการตรวจสอบของม.เกษตรศาสตร์กลับพบโรคระบาดในปี 64 ซึ่งก็คือปีที่แล้วค่ะคำถามคือมีการปิดข่าวหรือเปล่าความรับผิดชอบโดยตรงต้องตกอยู่ที่กรมปศุสัตว์อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ฟังว่าเมื่อข้อมูลชี้ไปในการบริหารที่ล้มเหลวและมีข่าวว่าปิดข่าวกันนักร้องขาประจำอย่างศรีสุวรรณจรรยาก็เตรียมไปร้องนะคะก็บอกว่าจะเอาผิดกับทางอธิบดีกรมปศุสัตว์รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและก็กระทรวงพาณิชย์ด้วยโดยเฉพาะการปกปิดข้อมูลของเชื้อ ASF ด้วยนะคะงานนี้จึงมีคำถามไปถึงลุงตู่ว่า เรื่องหมูหมูตอนนี้ไม่หมูแล้วหมูแพงเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องแก้กันทั้งระบบห่วงโซ่จะปล่อยให้จุรินทร์เฉลิมชัยมางุมมางาหราแก้ปัญหาลูบหน้าปะจมูกไปประชาชนทนทุกข์เกษตรกรไม่มีอนาคตแบบนี้หรือ งานนี้ถ้าลุงจะเอาจริงเอาจังควรมีคนเก้าอี้ร้อนต้องลงดาบให้เด้งพ้นตำแหน่งกันบ้างส่วนจะเป็นใครระหว่างอธิบดีกรมปศุสัตว์รัฐมนตรีเกษตรกับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ก็สุดแท้แต่ลุงค่ะ
สุดทางได้แค่อธิบดีเท่านั้นแหละ ขืนไปเด้งรัฐมนตรีก็ไม่มีการยกมือในสภาครับ
<laughs> เรื่องใหญ่เลยค่ะ
ก็เด้งลุงแทนครับในท้ายที่สุดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รีบแก้ปัญหาครับอย่าแก้ปัญหาแบบนักการเมืองที่โทษกันไปโทษกันมาเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่กันประชาชนไม่ต้องการภาพแบบนั้นต้องการเห็นแนวทางการแก้ปัญหาที่จะลดผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงต่อผู้ค้าแล้วก็ต่อผลพวงคือร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหมูปิ้งร้านลูกชิ้นหมูต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเทศกาลตรุษจีนนี้คงต้องเปลี่ยนไปไหว้เฉพาะไก่กันละมั้งไก่ก็แพงตามมาอีก
หรือ ไหว้ผลไม้แทนได้ไหมคะ
ไข่ก็แพงตามมาอีกขณะนี้
แพงหมดเลยของไหว้เจ้าปลาเหลือปลาเหลือปลายังไม่แพง
ฮะ เดี๋ยวก็คงตามมาละ
<laughs> ยังไงก็เปลี่ยนไปไหว้ผลไม้แทนค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นเชื้อโรคยิ่งกว่าระบาดในหมูอีกนะครับจะทำลายรัฐบาลได้เลยทีเดียว
จิตรกรออนแอร์